สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อสบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกหมอกทุกมุมมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้ะ
มันคือแต่
ยามสวยๆพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
น้องนิดข้าวคั่วสิ
ยำหมักม่วง
ยำหมักม่วง แล้วก็ทั้งก้อยแจ่วหวานทั้งเสียน
แม่น
สุบใส่อัน <coughs> ข้าวคั่วพริกผงอิหยังแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อโซกแสบกระจ้อมป่วนขนาดปุ้ย โซกแสบ จะเอาถ้วยมาใส่หยังอันนี้นะ มึงแน่เอาถ้วยมาให้อันนี้ใส่ก็หาใบ <laughs> อ่ะทุจ้าพ่อแม่เลยลูก
ทุยาไว้
ทุจ้าพ่อแม่ก่อน ทุจ้าพ่อแม่ก่อน ทุจ้าพ่อแม่ไว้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 โอ้แสบคักอะไรเหรอโอ้ แสบไปใส่หยังอันนั้นนะ หมอโซกแสบสิใส่หยังอันนั้นนะ
ขี้เถ้าไปจัก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินส้มหมักม่วงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้องนี่สิเฮ็ดจังไดนี่ กินเบิดบ่นี่นะเครื่องกระซ้ำนี่ได้นะ
พอตะไม่ใช่เหรอ
ตาราง
เนี่ยโอ้ยเบิดอยู่ดอก
ป้าสามคน
<laughs>
เบิดอยู่ดอกว่าซั่น
อ้าวเจ้าไหนน้องขีดกับอัน ปลาเลนมาแต่ห้าหน่อไม้เพิ่นก็มากินเลย เผื่อเด้
อันนี้ต้องปอกไว้นะพี่น้อง หมักม่วง เขาสิเอิ้นบางคนสิเอิ้นว่าหมักม่วงแก้วพี่น้อง
แต่หาเอิ้นบักม่วงสุกได้เฮา
หมักม่วงสมหมักม่วงปุ่มหมักม่วงแก้วเขาจะเอิ้นหมักม่วงแก้ว
เพราะว่ามันสุกเด้
แซ่บได้พี่น้องสุกนะตอนมันสุกนะแซ่บ <coughs> แต่นี่ก็แซ่บอยู่ดอกเพราะว่าปีนี้บักม่วงอึดพี่น้อง ต้นของแม่ต้าบ่มีจักหมากเลยพี่น้องเอ้ย ดอกหล่นดอกตายเบิด
เจ้าไหนก็ยกอันนี้นะ
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้องถ้าเบิ่งน้องเนตสิปรุงอีกแล้วก็ถ้าเบิ่งตอนกินนำเด้อพี่น้องเอ้ย มากินส้มหมักม่วงนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินส้มหมักม่ว่งน้ำลูกเด้อ
แม น กินสมม่วงเด้อพ่อใหญ่แม่ยาย
ลงมือเลยพี่น้องปรุงแล้ว
เด็กยังก่อน
ใส่ข้าวคั่ว โซกแสบ อย่าเล่นน้ำโซกแสบ
ยำบักม่วงยำบักม่วง
โอ้
ไรต้องสิเผ็ดนะ
ใส่พริกผง
กินหนาว
ใส่แล้วมันจะเผ็ด เผ็ดเลยกินบ่ได้ โชคแสบเสือสิเปียกลูกหลาอยาทุจ้าพ่อแม่นะลูกหลา
ทูจ้าไว้ทูจ้าก่อนไว้
โธ่ผู้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแม่ขันอยากกินนมนะ
แล้วก็เห็นแล้วพันอันเดียวของเฮาเนี่ย
ยิ้มหวานยิ้มหวานขันอยากกินนมเออโศกบ่อยากนมบ่
คันบ่เห็น
บอกเลขนะว่าเลขสิออกหยัง
คันบ่เห็นนะบ่อะ
โศก เลขสิออกหยังบอกเลขนะ
บอกเลขไว้เลขสิออกหยัง ว่าใส่ถุงยาง เอาถุงยางใส่มือปุ๊บยังไวกว่า
อ่า
เพื่อความไว
โอ้ย โอ้ย น้องเนตสิช่วยความไวว่าซะ ปลูกทองยางใส่สิสลาวเอา โชคแสบสิเป็นผู้เสาะซอยอีกพวก ต้องมัดก็ได้
มันบ่อยู่ติ
<coughs> มัดทงยางเกียมสิสลาว
โอ๊ยบ่อยู่
นี่เด้ น้องเนตเฮ็ดแล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อหมดจอมาเด้อพี่น้องสิกินเบิดบ่ในทางแจ่วหวานบาด
สีสันบ่ถอยำเอา
โอ้ย ตัวปอกก็ยัง สี่หน่วยโหเฮ็ดได้เนี่ยแจ่วหวานอีก
บ่ได้ มื้ อหน้าสิยำเอา
ได้สิกินเบิดบาด
แบบสิบ่คักบ่คักถอยำเลย
ซีมึงดูฮะใส่ยังเบิดแล้วเนี่ยนะผงชูรสใส่แล้ว
ที่ ใส่แล้ว
โชคแซ่บก็ซอยอีก
แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
แซ่บแล้ว
แซ่บหวานๆได้คันรสชาติมันนานเนาะ แซ่บหวานๆว่าซั่น โอ้แซ่บบ่โซกแซ่บ
แซ่บ
ทุญา
ชิมดูนะ
ทุญาพ่อแม่ไว้ไว้
ผักบ่เผ็ดได้
นาน
แซ่บบ่เผ็ด
โซกแซ่บกับพูนพูนพูนหายังน่ะ ไปเบิ่งไปชมตอนกินอีกพี่น้อง ลงไปอีกเลย
มันบ่เผ็ดเด้
โซกโซกกินยังกันนะลูกคือย่าพ่อแม่แน่ไว้ไว้ขันอยากนมนะ ไว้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  ทุย่าพ่อแม่
ไปไปลูกทุย่างก่อนไปมาไป
ทุย่าพ่อแม่ไว้ขันอยากนมนะผู้ใส่เอื้อเอื้อผู้ ทุย่าทุย่า
เอาลง
ทุย่า <coughs> ทุย่าพ่อแม่
ทุย่างก่อนได้ไหม
เจาะจึงจึงดู
บก ทุย่างก่อนทุย่างอะไรทุ
ทุย่าก้อนขันอยากนม
บ่ได้เลยไปแล้วบัดนี้ เบิกกินนมก่อน
อิ่มแล้ว
ทุย่าเอาไหมทุย่าเอาไหม
ทุย่ายิ้มหวาน
เออทุ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เจาะจึงจึงก่อน เจาะมาลึงจึงเจาะมาลึงจึงเจาะพูน
เอา
โอ้ยพูน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใส่เอื้อเอื้อพูน ใส่ตู้ปะ
มาเด้อปะลุงมาเด้อพ่อแม่กิน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
สมน้ำลูกเด้อ
มาแม่ไว้ให้ท่านอิ่ม นาน เอออิ่มแล้ว อิ่มบ่
สมบักม่วงบักม่วงก็ใหญ่ใหญ่
เออมาแม่เก็บให้เด้อ เออโศกแสบอิ่ม
ตั้งแม่แม่ตาเอามาจะใส่บักม่วง
ขอน้ำข้าเจ้ามา
เออ
ขอในต้นข้าเจ้า ขอในต้นข้าเจ้าไปหน่อยดกดก น้องเนี่ยน้องคิดกับแม่บ่ลูกยังไปหาหน่อไม้สบายดีพี่น้องอีดอกมาเด้อมาเด้อ ของแซ่บ อย่าเอามาพะวมนะ
อย่าโผล่มาเอาไปไว้ไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
คำใหญ่ๆเลยป๊าดเสือบางเรียบร้อย
มา มา
มาเด้อแม่
นั่งลง
สุกบักม่วง
อืม
ไม่สิกินเลย
ส่งหน่อยจำเนี่ย อย่าจำหลายเจ้าสิเพชร เดี๋ยวสิมาจำเจียวหวานอีกโยโยโย
จับเลย
อันหนึ่ง
สวย
ปลาตัว
ป้างุ้มเบิด ไอ้ผู้ใหญ่กินไหม
ชมชมชม
อ้าวโซกแสบก่อนอ้าวไปล้างมือไปล้างมือก่อน จ้าติดมือกูไปล้างอยู่กับซ้ำไปลูกไป ล้างอยู่กับซ้ำเด้อเออจุ่มลง จุ่มลงนี่ จุ่มลงนี่ ทำไหม มาบวงมาดิ น้ำมันบาดดิ จ้างไรลูก เช็ดมือเช็ดมือได้ไหมเช็ดมือให้ เช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อนลูกป้องไว้ป้องไว้เช็ดมือก่อน ป้องก่อนเช็ดมือก่อน เออ โอ้หอมแค่นาง มันแค่เอาออกไป เช็ดออกก่อนเนาะ เช็ดออกก่อนเนาะ นี่ ไปเรียนพอ แล้วอยากจับเหมาะให้น้ำปลามาให้น้องจับมา เดี๋ยว โซกแสบ โซกแสบก็จะกินน้ำมัน เอาเนี่ยอ่ะ มัม มัม จำ จำ เอออยากฮัก จำหลายอย่างแต่บาท
งุ้มเบิดมือ
ลูกแสบก็กินแจ่วหวานบาทนะ มัมมัม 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 มัมมัม
ตัวนี้จังว่าว่าง
น้ำปลาที่ถือนะ มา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  บ่บ่กินบ่กิน แซ่บดีพี่น้องเลย บาดที่สด สดบ่ กินบ่ แซ่บบ่ ฮะ โชคแซ่บแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บบ่ ป้าพี่น้องไอ้ลมดีลม มาลมยังเนาะบัดนี้เนาะ อย่าไปอย่าไป
ว่า
ดูยา
ใช้น้องมือกับ ต่อมานี้
จะลงไปขม
ลมแห้ง ลมคัดฝนนะ ฝนสิตกมื้ออื่นบ่ นั่งคอเลยนะ ตำหมักม่วงปะทะแจ่วหวานพี่น้อง แม่ต้าจะสิกินตัวใดบ่
สูตรแจ่วหวานทำไปดอก
ช่วงสิเบิดแท้บาทนี่ตำหมักม่วง
สูตรแจ่วหวานทำไปดอก
บ่เบิดกับป้าไว้แล้วก็ไปเลยถึงมาพอดี
สิจมอยากที่หมักม่วงแต่เช้านี่ก็นับไปเอา
แม่ต้าถอยป่ะ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า กินส้มหมากม่วงเฮาก็ใกล้สิอิ่มแล้ว
น้องโชคบ่มีถอย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูชมช่องของแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องพาโชคช่องน้องมิตรนำเด้อพี่น้อง
มีงานในโชค
ช่องแม่ลุงนำพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี